เออ
เออกูจัดอยู่นี่
เออจะตายจะตายเออ จะตายเออ นี่ disappear หมดก็ตาย มาจิกเหรอเออยิงหัวยิง
ป่าป่าแล้ว
เออเอาปะปะติเอาหัวแตก
อ้าวปาติปาติ
นี่มากู
ไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจ
นี่ โถ่โถ่ คา disappear เวลามึงอะเออ หมดแล้วหมดแล้ว
ข้างหลังมาเว็บเว็บเว็บหันหน้าสู้กันหันหน้าฮิวเองเนี่ยเออ
เจ๊บอกติการกูกูก็ต้องโดนเฮอริเคน นี่โป้งเดียวโป้งเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังวะ นี่อยู่ดียิงมาโดนได้
โป้งเดียวอะไรอะไรเนี่ยอะไร
เนี่ยฉลองฉลองข้างหลังเว็บเว็บกูฮิวมึงอยู่เว็บกูฮิวมึงอยู่เว็บ
หืมหืมไอ้เหี้ยเหลี่ยมนี้ดีเหลี่ยมนี้ดีเหลี่ยมนี้ดี เหลี่ยมนี้ดีจัดบอกเลยแล้วเจ็บเจ็บเจ็บ
เจอตัว
เจ็บเหรอกันเหรอฮะหืมหืมขอยิงหัวหน่อย ขอฟันเอามันออกไป เอามันออกไป เอ้ยหัวแตก
มึงเอาไปมึงเอาไป
หัวแตก
Three, two, one.
I'll take it. We got company.
โอ้ยจะตายนะ
นี่ไม่อยากได้คูณเหรอนี่เฮีย
โอ้จะตายนะ
<laughs>
โอ้จะตายหลายตัวเลย
นี่กูจ่ายอยู่กูจ่ายอยู่
โอ้จะตายแล้วโอ้ยมีใครยิงมาวะเมื่อกี้นั่นจะตายสามตัวเลย เออ เออ
เออกูจัดอยู่นี่
เออจะตายจะตายเออ จะตายเออหัวแตกหมด
Please give me a challenge.
ตายตายหมด
<laughs> เออผมนะ
ตายอ๋อ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เออเสียงอะไรวะ
Bad guys won't like this.
You're halfway there. Keep going.
เออเออ เปิดโล่ออกมาเหรอวะ อืม อืม อืม
เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดนมาจิข้างหลัง
มา จะตายจะตายตายตาย ยิงหัวยิงหัวยิงหัว ยิงหัว ยิงหัว เออ disappear เลยแบบทนไม่ไหวแล้ว นี่ตายคา disappear
<laughs>
แรงจัด นี่ disappear หมดก็ตาย เอออะไรวะ
มามาจิมาจิข้างหลัง
Just what the doctor ordered.
ไปไหนล่ะเฮ้ย มาจิกเหรอมาจิกเหรอโห
<laughs> ใส่หลายใส่หลาย
แรงจัด
เอ
โผล่มาวะ
Reached a checkpoint. Keep up the momentum.
เออโผล่มาวะโอ้โหแตกหมด เออยิงไม่โดน
เฮ้ยจะตายห่า
นี่ ยิงตูด
Purple's not so. We got company.
เฮ้ย โอ้ขอโทษพี่ เออยิง หัวยิงหัว
Needed that boost.
<laughs>
เฮ้ยเสียงอะไรใครซูมอ่ะ ใครซูมอะไรวะ โอเคใคร
เราตองแล้วเนี่ยโอเคเพื่อนเราเพื่อนเรา
I am ready to put on a show.
เออเออ
นี่จะปาจะปาแล้ว
เออเออเอาปะปะติดเอาหัวแตกเอาหัวแตกเอ้ยเว็บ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 ไม้โอ้
อ้าวปาติดปาติด อยู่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 
ให้กูไปดังก่อนนะกูไปดังก่อนนะ
Never miss.
อ้าวคิดตายหมดแล้วโห
สวย
จะฉีกข้างแล้วหน่อย
หมด
เกิดยังเกิดตรงนี้อยู่เนี่ย
Punch in the hole.
The vehicle reached a checkpoint.
เฮ้ยเขาเขาเขาแบ็กวิโดว์ว่ะ
<laughs> ไปแข่งซูมเหรอ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหกระจุยเลย
โอ้ยเหี้ยไม่ทัน
ไส้ไส้ไส้แตกเลย
พวกพวกมึงแม่งไม่รู้เรื่องแล้ว
เราเกิดใกล้อยู่อะ
พวกมึงแม่งไม่รู้เรื่องแล้ว
นี่ จี เอ แม่ง
โอ้โห
Hey, at least my quiver's refilled.
เฮ้ยพวกบ้านกูอยู่ตรงนี้นะเว้ยโอ้เข้าบ้านก่อน บ้านกูอยู่ตรงนี้นะเว้ย อืม นี่บ้านกูอยู่ตรงนี้นะเว้ย
I picked off the sniper.
หืมมึงรู้เรื่องเปล่า
เอารถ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 
บ้านกูอยู่ตรงนี้นะเว้ย นี่บ้านกูอยู่ตรงนี้นะเว้ย ไม่เอารถแล้วเว้ยเสียงใครขวา
มีมีคนอยู่ข้างหลังมีคนอยู่ข้างหลังไอ้บักกี้เนี่ย
บักกี้อ่ะอืมอืม
มีดำดำกูฮิวอยู่กูฮิวอยู่สู้ไปสู้ไปไปกูฮิวอยู่เออกูฮิวอยู่นี่
ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน อืมบักกี้อ่ะ
เอารถหน่อยเว้ยเอารถหน่อยเว้ย พวกข้างหน้าก็เหิมหมออย่างเดียวไม่รู้เรื่อง
จะดังอย่างเดียว ข้างบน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 
ลงทางได้เลย
เออ
เฮ้ยอะไรข้างหลัง
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ดำเลย
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน อันนี้พี่คมจัด โดนสี่ตัวอืมอืมข้างหลังอะยิงยิงข้างหลังล็อก เก็ต
Needed that boost.
ล็อกเก็ตเหรอ
Find that sniper.
โอ้โอ้โอ้เข้าชิวอัพก่อนโอ้ เข้าชิวอัพไม่ทัน
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจ๊มาก็วางเผื่อซะ
Armed and... I think I twisted my shoulder.
เอามาในโต้ไว้มาในโต้ไว้อย่าอย่าอย่าให้มันตาย โอ้ยมาแล้ว
Again!
ไม่ชิบหายหรอก กูจะโอ้โอ้โอ้ กูจะปิดอาเกมมันเองกูจะปิดอาเกมมันเองโอ้
Yeah.
เยอะเยอะเยอะ
Nowhere to hide.
Just what the doctor ordered.
อืมต้องมีหัวแตกทั้งตัวแล้ววะยิงอย่างเงี้ย ยืนกันอย่างเงี้ยต้องมีหัวแตกทั้งตัวแล้ววะ
I never miss.
ไปไปไป
เออยิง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 ไม่โดนเลย อ้าว
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
<laughs> ผลักออกไปที่อื่น
<laughs> เฮ้ยบักกี้มีมีอันตีไว้
We are done when I say we're done.
อ้าวบักกี้ตาย
โอ้ยเหี้ยหิวไม่ขึ้นเลย
Little help, please.
ไอ้หิวอยู่ดูกูหน่อยโอ้
โอ้โห
โอ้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 เฮ้ยไอ้เฮียกูเพิ่งเดินออกมาเฮ้ย
โอ้โหมึงโดนอะไรกันเนี่ย มึงโดนอะไรกันเนี่ยหนักมากเลยเนี่ย
Feeling stronger already.
Good thing I was here.
Get that vehicle moving again!
I got some unfinished business.
โฟกัสหลุด เอาหน่อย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 
Happy to pitch in.
เออเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เออเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ เออสวยสวย
ไม่สนไม่สนใจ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 
สวยสวย
Needs a hand sometimes.
Again! Punch in the hole!
ติดไม่ยืนรถกันนะเว้ยที่ชอบเผลอไปเล่นข้างหน้ารถมันก็เดินช้า
เออ เออ
Happy to pitch in.
เออยิงก่อนอะ
So close! This is your big chance!
คาดิสเพียเปล่ามึงอะไอ้คาดิส
I'm a better sniper than their sniper.
เพียหรือเปล่าล่ะ อืม อืมมีสเพียหมดแล้วเหรอ หมดแล้วหมดแล้วเหรออืม
เออหัวแตกโดนนะ ไอ้เหี้ย
โห
The current score is
ถ้าตอนมันได้ ช็อตสุดท้ายไป
three,
ได้ เอ็ม วี พีไปเลย
two, zero.
มันได้ช็อตแดนนะ
แบบช็อตเมื่อกี้ที่เราดันกันไม่เข้าแล้วพวกไปหมุน
Time to switch things up, including which side you're on.
ตอน ก่อนเข้าเนี่ย
Three, two, one. You need to stop that vehicle in its tracks.
อ๋อเขายืนซูมอยู่เว้ย
What's wrong with purple? I like purple.
เฮ้ยเหมือนมีตัวมาเสือกว่ะเจฟว่ะเจฟว่ะเจฟข้างหลังว่ะเวฟเวฟเวฟไม่หัน
เฮ้ยเจ็บหลัง
หน้าสู้กันก่อนหัน
Bad guys won't like this.
หน้าฮิวกันเนี่ยเออ
เจ๊บอเจ๊บอขอเป้งเดียว
สวยสวย
อืมอืมขอเป้งเดียวอืม
เออสวยสวยสวย
ขอเอ็ม วี พีหน่อยวะ
Arrow, punch in the hole!
อืมอืมขออีกเป้งวะอืม
โอ้ยกูโดนอะไรเนี่ย ย้อยใส่หัวกูไม่หยุด
อ๋อ เฮ้ยซับตายอ่ะ
กูอยู่กูอยู่
ตาย
เอออยู่คนเดียวพอ
มันจะมาข้างหลังแล้วเว้ย
อยู่คนเดียวพอหรือเปล่าไม่พอดิ เจ็บเจ็บข้างหลังบอกกูเว้ยเป้งเดียวเท่านั้น โอ้โหดึงชะคมเชียโดนสามตัวแต่ไม่มีซับ
We are done when I
เออ
ก็
say we're
เวฟต้องใครเวฟต้องใครเวฟต้องใครเวฟกูฮิวอยู่เวฟเพิ่งถอยมาเวฟถอยมา
ตายดิ ดึงดึงไม่ดู
เวฟถอยไปเวฟถอยยาเลยเวฟถอยยาเลยเวฟถอยยาเลยเวฟ
เฮ้ยมันมีไม่มีติดอยู่นะฝั่งนู้นนะ ไกลเกิน
เจ็บเจ็บข้างหลังนะ
Can always use a shield.
ไหนไหนไหน
ไปอยู่ข้างหลัง
เจ็บเหรอเจ็บเหรอ
Sonic.
มาดิมึงจะโชว์ดิฟกับกูอ่ะฮะ
เฮ้ยตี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 
ไปไป
I'm ready
โอ้โหกูเสียกูเสียอันตีไปแล้วพวกมึงเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงยังได้แดนกันนะ เอ้ยเฮอริเคนนี่มึงใช้อันตีกับกูก็เจอเฮอริเคนกันเข้าไป โอ้ยอย่านะเว้ย เออใช้อันตีการกู
They have a sniper.
มันก็ต้องโดนเฮอริ เคนนี่แหละ
Yeah, I earned that one.
เป็นอะไรฮะ
เอ้ยเจ็บเจ็บอยู่ข้างหลัง
ไหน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 
เจ็บอยู่ข้างหลังน่าเห็นด้วยเห็นด้วย
วางฟองเฮียอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยจะอม
เอ้ยโดนแดกโดนแดกโดนแดก
แยกย้ายแยกย้ายอย่ายืนอย่ายืนใกล้
โอ้ เฮ้ยพี่ไม่หายตัวให้ผมอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้กูกระโดดไปไม่พ้นนะ โหตายห่าปะ
กูอะไปลงยืนกลางวงแล้วก็หายตัว
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
ดันลงมา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
Anybody got a bandage?
ยังยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
Sonic.
โอ้
เฮียต้อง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 เล่นต้องเล่นตรงนี้วะ
อย่างนี้แหละ
They have a sniper.
sniper หืม sniper หืม เฮียไม่มีใครสนใจแมกนิโต้เลยยืนอย่างยืน ยืนอย่างคน นี่โป้ง
โอ้ย
เฮ้ย
เดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยข้างหลังว่าอะไร
โป้งเดียว
Another one for
อยู่จะยิงมาโดนได้ไงนะเจ็บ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 เป็นไร
โป้งเดียว โป้ง โอ้โป้งเออมาเห็นหรือเปล่าวะสี่
เจ็บเป็นไร
Happy to pitch in.
หัวติด
ไม่ใช่นี่เริ่มดังแล้วเนี่ย
สี่หัวติดยังยังยังไม่ได้
อยาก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 เอาไม่หลง
เชี่ยคุยแค่แค่หมุนหมุนเนี่ย
อยากเอาไม่หลง
มันยิ่งใหญ่ตรงไหนวะ หืมหูจะตายสองตัว เอออะไรอะไรเนี่ยอะไร
เนี่ยถลอกถลอกข้างหลังเว็บเว็บกูพิมพ์มึงอยู่เว็บกูพิมพ์มึงอยู่เว็บ
หืมหืมมันยิ่งใหญ่ตรงไหนหืม มันยิ่งใหญ่ตรงไหนกูสองหัวแล้วเอาไปอีกหัวไปละหืม
เออ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
Never miss.
ไอ้ดำดำหิวอยู่โอ้
โอ้ย
ไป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 
กูได้แล้ว กูได้คืนมาแล้ว
Still breathing, still fighting.
เออโอ้ ยูหมดเหรอวะเนี่ย
โอ้หลับว่ะ
อ๋อตายหมดเฉย มันเอาคืนไปอีกแล้ว
เว้ยเมื่อกี้มึงแดนไม่เหรอวะทำไมตายวะ
น่าดิ เหี้ยแดนแล้วก็ยืนตาคาคาแดนแม่งก็ตายเฉยอะไรวะ
เอาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
ใส่โดนถบ damage
Needed that boost.
เข้ามาดิ กล้าเลยปะล่ะ
ยี่ทันไหมวะ
ทันนะเนี่ย เวลาหมดแล้วด้วยนะ
เฮีย
โอ้ไม่ทันแล้ว โอ้โห
โอ้ยังโดนอมเลยเหรอ
โอ้ย หลบสวย
โดนเหรอ กูคุมผ้านะ
ทำไมที่เจฟ เจฟเพิ่มหมอยเฮียไม่รู้เนี่ย
โอ้
โอ้ดำ อะไรวะ
อีกทีเดียว
เอามามา
อีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวสวยสวย
อยู่เฮลอยู่วงไว้
มันแล้วมันจะยืนไหวอะหืมมันจะยืนกันไหวแล้ววะ เออ เออ
ไม่ฮิวสุดเลยเนี่ย
เออเออเออ
โอ้ตั้งวงไม่ทัน
อยู่วงวะอยู่วง
เออ
เอ้า
วง
เออเออเอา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 
โอ้โหเฮีย โอ้โหกลางติดแล้วตายห่าเลยอ่ะ
เอา เอาเสียเสียตีฟรีเลย
เออ มันโชว์หนึ่งปุ๊บวางตับหลับ
Business.
เฮ้ย
คิดมันเอาอีกแล้ว
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ฮิวมันให้
เฮ้ย มาซับสามแล้ว เออ
<laughs> เดี๋ยวกูไม่ฮิวมันได้
เอ้ยมามามาจิกมาจิกอยู่ทางขวาในระวังจะเข้าหลังนะเว้ย เขาบอกกู โหมี assassin งั้นนะ
เว็บเว็บมีมีมีอะไรมีอะไรก็ฮิวฮิวกันเองหันหน้าไว้กูฮิวมึงอยู่สวย
เออ
ดูอยู่ดูอยู่
เหลี่ยมนี้ดีเหลี่ยมนี้ดีเหลี่ยมนี้ดี
Won't like this.
เหลี่ยมนี้ดีจัดบอกเลย
สวยโอ้หัวแตกหัวแตกหมด
เหลี่ยมนี้ดีจัด
เฮ้ยหลังเข้าบ้านหลังเข้าบ้าน
เหลี่ยมนี้ดีจัด
เว็บเว็บดูแล
ไม้กูฆ่า
ไม่มีไม่
อยู่เว็บดูแลอยู่
ว่ะ
ตัวพอหลอกพอหลอกหลังพอหลอกหลังพอหลอกหลัง
ดูแลอยู่ดูแลอยู่ดูแลอยู่
ใช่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 กูช่วยโยกูช่วยโย
ในห้อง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  ในห้องในห้อง
เฮ้ยกูต้องมันนั่งโฟกัสมึงเนี่ยไอ้ไซล็อก
จังหวะข้างหลังอะ
มันไหนวะ ขึ้นมาหมดแล้ว
ไปรู้แล้ว
นี่
นี่เจอตัวแล้ว
ไปหา
เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้ว
เอาพี่เออแมนหลับ
เจอตัวแล้วเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเหรอเจ็บเหรอ assassin เหรอมึง
สวย
อืม
I'll take it.
assassin กันเหรอฮะอืมอืมขอยิงหัวหน่อย ขอฟันหน้ามึงมีโล่กูฟันได้เว้ย
Give me a challenge.
เฮ้ยโอ้ช่วยด้วยไม้เวฟโอ้
โอ้โห
โดนอะไรวะ
Hey, at least my quiver's refilled.
อะไรอะไรดักดักดักชายอะไรเฮ้ย สวย
เออหมดแล้วเว้ย
Keep fighting until we have a winner.
เอามันออกไปเอามันออกไป เอามันออกไป เอ้ ยหัวแตก
ห้องเอาไปห้องมึงเอาไปห้องมึงเอาไปเอาไปเฮ้ยจะอมจะอมมันจะอม
หัวแตกหัวแตกกูต้อง เอ็มวี พี แล้วจังหวะนี้ เออ เออ มึงจะวิ่งไปไหนวะ แม่งเอ้ย
เวลาก่อนเวลาก่อนเด้อเอานะ
ออกไปนะเว้ย
Three,
โอ้โหไม่ได้เนี่ย
เออ อย่าอย่าเอาเขาไม่อยู่
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ ห้าสองห้าสี่
Another epic victory! Big win!
ห้าสี่เลยวะทำไมมันถึงมี assist วะ
<laughs> อ๋อไอ้นี่ไง ไอ้บัฟปะจังหวะบัฟ